วันนี้เอารถ RGV 250 VJ 22 นะครับ เอามาวิ่งหาจุดลงตัว เพราะว่าถูกปรับเซตใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่ชุดข้อเหวี่ยง มาถึงพวกคาบูแล้วก็ระบบน้ำมัน พี่ชัยเซตให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาให้มาลองวิ่งเทส เพื่อหาความพอดีหาความเหมาะสม แล้วก็หาฟีลลิ่งในการขี่ ทั้งตัวเรื่องของตัวระบบน้ำมัน ระบบโช้ค ค่อนข้างลงตัวครับ ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดที่เคยสมบูรณ์มา ชุดข้อเหวี่ยงไม่มีดัง ก้านไม่ดัง ดังคลัตช์นิดหน่อย ชุดคลัตช์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนชุดใหม่ แต่ก็ พอข้อเหวี่ยงเงียบ คลัตช์ ดังขึ้นมานิดหน่อย ก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไร แต่ว่า feeling การขับขี่ตอนนี้ บิดติดมือมาก ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆสำหรับเครื่องชุดนี้ ที่พี่ชัยปรับจูนเซตให้นะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ข้อมูล พื้นฐานของตัว RGV ตัวนี้ ต้องยอมรับว่า พี่ชัยเองก็ มีข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำรถรุ่นนี้มาก่อน แต่ ก็ไม่ได้หมายความว่าแกจะทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัย TA Racing ด้วยที่ ปั้นปั้มมันขึ้นมาสำหรับ VJ 22 สีดำของผมคันนี้นะครับ บิดค่อนข้างติดมือ ไล่เกียร์เกียร์ต่อเกียร์ จังหวะ ดี smooth เสียงหวานนะครับ จากที่ได้วน 2-3 รอบนะครับ ถือว่าค่อนข้างลงตัวเลย นะครับ ก็เหลืออื่นๆก็ไม่รู้ว่าจะปรับอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ก็คง เป็นข้อมูลให้กับพี่ชัยในการที่จะ เอาไปเซตรถต่อนะครับ อันนี้เอาออกมาวิ่งเพื่อหาข้อมูลนะครับ ส่งการบ้านให้กับพี่ชัยเพื่อเอาไปปรับจูนต่อ นะครับสำหรับ RGV คันนี้ เสียงค่อนข้างใสครับ ท่อสวยงานดี ก็จบแค่นี้แหละ เดี๋ยวเหลือแต่ไปดูสีหัวเทียนครับ เดี๋ยวไปดูว่าสีหัวเทียนเป็นยังไงครับ ไป เดี๋ยวกลับไปที่ร้านต่อ